ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชการควบคุมวัชพืชกันนะครับการควบคุมวัชพืชเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้ข้าวเนี่ยมีผลผลิตดีนะครับเกษตรกรทำนาต่างๆเนี่ยถ้าวัชพืชเยอะหญ้าเยอะวัชพืชนี่ก็คือหญ้านะครับหญ้าอะไรบ้างหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนก หญ้า ไข่เขียดหัวขอดผือนาผักแว่นต่างๆถ้ามันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของข้าวเนี่ยลดลงได้เพราะว่าอะไรครับระบบรากของหญ้านี่ถือว่าเยอะกว่าข้าวโดยเฉพาะหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนนะครับรากเยอะมากแล้วหญ้าดอกขาวนะตัวที่มันเลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะเลื้อยข้อปล้องลงตามดินหรือว่าภาคกลางในในหลายพื้นที่นี่เรียกว่าหญ้าลิเกนะครับตัวนี้ถ้าขึ้นหนาๆนี่มันจะล้มทับข้าวเลยนะครับนี่คือความรุนแรงและก็ความเสียหายจากวัชพืชที่เป็นหญ้านะครับสำหรับการควบคุมวัชพืชนะครับมีอยู่หลายวิธีการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการคุมเลนนะครับฉีดตรงศูนย์ถึงสามวันห้ามเกินสามวันครับ ฉีดยาคุมค่านะครับตั้งแต่แปดวันจนถึงสิบสองวันนะครับแล้วก็ยาฆ่าหญ้าเล็กก็คือตั้งแต่สิบสองวันถึงสิบแปดวันหรือว่าหญ้าไม่เกินหนึ่งเซนตั้งแต่หญ้ายี่สิบวันไปนี่คือว่าเป็นการฉีดการยาเก็บหญ้านะครับนี่ก็คือการกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะวันนี้ผมจะมาเจาะจงทีละเรื่องก่อนนะครับก็คือการคุมเลนในนาข้าวการทำนาข้าวเนี่ยเราก็จะทำการแช่เมล็ดข้าวแล้วก็ทำการอบเมล็ดข้าวการในอีสานเรียกการหม่าเนี่ยเพื่อให้เกิดการทำลายระยะพักตัวแล้วข้าวมันแทงหน่อขึ้นมาหรือคืออีสานเรียกว่าปากนกจาบมีตุ่มขาวๆนะครับอันนั้นแหละเราก็ไปหว่านข้าวลงในนาข้าวเราเลยนะครับพอเราหว่านเสร็จปุ๊บวันนี้หว่านพรุ่งนี้เปิดน้ำออกมะรืนฉีดยาได้เลยอันนี้กรณีใครที่หว่านลงในน้ำนะครับส่วนใครที่หว่านแบบแฉะๆเลยในหว่านปุ๊บสามารถฉีดได้ตั้งแต่วันแรกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำยาคุมเลนโดยเฉพาะเลยนะครับครับยาคุมเลนเนี่ยวันนี้ที่จะแนะนำก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ กองหลังนะครับกองหลังเลยนะครับนี่กองหลัง จัดเป็นหนึ่งในยาคุมเลนที่ดีที่สุดเลยนะครับยาคุมเลนนี่มีอยู่หลายแบบหลายวิธีการแต่หนึ่งในนั้นที่เกษตรกรชาวนา ควรจะให้ความสนใจคือ ยาคุมเลนที่ดีต้องฉีดแล้วข้าวไม่แดงข้าวไม่งันข้าวไม่อานหรือข้าวไม่บัด นะครับเพราะยาคุมเลนเนี่ยมีอยู่หลายหลายอย่างเลยแต่ว่าเกษตรกรต้องไปสอบถามดูนะครับว่ายาที่เราจะใช้นั้นเนี่ย มันมีผลกระทบกับข้าวไหมกระทบกับหน่อข้าวไหมเพราะว่าหน่อข้าวมันเล็กๆนะถ้าเป็นยาที่ไม่อ่ายาที่ไม่ปลอดภัยต่อข้าวนี่จะทำให้ข้าวนี่บัดได้หรือว่าข้าวแดงได้แต่กองหลังตัวนี้นะครับปลอดภัยต่อหน่อข้าวปลอดภัยต่อยอดข้าวทุกชนิดเลยนะครับไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนี่ก็คือกองหลังเพราะเราผสมกับสารกันแดงกันบัดกันข้าวงันไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือกองหลังจัดเป็นยาคุมเลนที่ปลอดภัยต่อหน่อข้าวเป็นอย่างสูงเป็นอย่างมากเลยก็คือกองหลังนะครับปลอดภัยต่อหน่อข้าว นะครับในการฉีดยาคุมเลนนะครับไหนๆเราก็ฉีดแล้วเรายังมีตัวหนึ่งที่มาเสริมฤทธิ์กองหลังทำให้กองหลังนี้ประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือตัว ไบโอเซเฟอร์นะครับไบโอเซเฟอร์นี่คืออะไรไบโอเซเฟอร์นี่เป็นยาจับหน้าดินนะถ้าพูดให้กันเข้าใจง่ายๆก็เหมือนยาจับใบมีแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือยาจับดิน ใช้กับยาคุมฆ่าหญ้า ตระกูลคุมเลนและคุมแห้งเพียงอย่างเดียวนี่ก็คือไบโอเซเฟอร์นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นที่มีสารไบโอเซเฟอร์นะครับเราไปผสมเข้ากับกองหลังแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวยาไบโอเซเฟอร์เนี่ยมันจะไปล็อก ยากองหลังให้จับหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิมจับหน้าดินได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นการคุมก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือตัวไบโอเซเฟอร์หนึ่งขวดนี้นะครับห้าร้อยซีซีใช้ได้ถึงสิบไร่ นะครับใช้ได้ถึงสิบไร่เพราะฉะนั้นใครที่นาสิบไร่นะครับเราแนะนำให้ใช้กองหลังเนี่ยสามขวดนะครับขวดหนึ่งจะแนะนำอยู่สามไร่ถึงสามไร่ครึ่งไม่เกินนี้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นสิบไร่ใช้สามขวดแล้วก็ใช้ไบโอเซเฟอร์หนึ่งขวด นะครับผสมเข้าไปเลยนะครับนี่ก็คือตัว กองหลังบวกกับไบโอเซเฟอร์แต่บางท่านบอกว่ามีพื้นที่อยู่สี่ไร่ทำยังไงอยากได้ไบโอเซเฟอร์มีขวดเล็กไหมมีเหมือนกันนี่นะครับก็คือขวดเล็ก นะครับกองหลังหนึ่งขวดไบโอเซเฟอร์หนึ่งขวดฉีดได้สามไร่ครึ่งนะครับสามไร่ครึ่งนะครับนี่ก็คือชุดเล็กนะครับอ่าสำหรับห้าไร่ นะครับทีนี้ อ่าในการคุมเลนนี้นะครับ เกษตรกรชาวนาหลายท่านเนี่ยประสบปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ข้าวงอก นะครับเคยได้ยินนะชาวนาหลายท่านที่ทำนามาเนี่ยก็จะได้ยินคำว่าข้าวงอกข้าวแดง นะครับงอกแดงนี้ ถ้าท่านมีปัญหาว่าข้าวงอกที่เกิดจากเพลี้ยไฟ นะลองไปดูนะใบที่ต้นสูงประมาณขนาดนี้นะครับใบที่มันห่อเข้าหากันที่เหมือนลักษณะเป็นดาบแล้วแห้งเป็นสีขาวนั่นแหละเกิดจากเพลี้ยไฟนะลองไปแกะดูนะฮะแล้วใช้แว่นส่องพระ นะไปส่องดูนะครับจะเจอตัว เล็กเท่าปลายเข็มเลยนะครับเป็นสีดำๆสีเขียวๆเนี่ยมันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงใบข้าวแล้วใบข้าวก็จะห่อไว้นะฮะบางทีนะมันกินจนจำดินเลยนะครับนี่ก็คืออาการข้าวหัวงอกหรือข้าวเป็นเพลี้ยไฟระบาดนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดไม่อยากประสบปัญหาข้าวหัวงอกนะครับเรามีตัวแนะนำให้ฉีดผสมเข้ากับกองหลังและไบโอเซฟเฟอร์ไปเลยจะได้ไม่ต้องจ้างฉีดหลายรอบไม่ต้องเดินลุยหลายรอบหรือไม่ต้องบินโดรนหลายๆรอบเปลืองค่าฉีดนะครับเราสามารถผสมกันได้เลยยาที่จะมาผสมรักษาข้าวงอกและป้องกันข้าวงอกกับกองหลังเนี่ยจะต้องเป็นยาที่ทางร้านนี่ยืนยันนะแต่ของร้านไทยเจริญเราเนี่ยเรายืนยันเลยว่ายาตัวนี้เนี่ยผสมกันได้นะครับเพราะยาบางตัวนี่มันผสมกันไม่ได้เกษตรกรต้องระวังนิดหนึ่งนะครับจากผลที่จะดีขึ้นกลับกลายเป็นเสียนะครับเพราะฉะนั้นยาที่รักษาข้าวงอกแล้วก็ป้องกันข้าวงอกได้ที่เราจะแนะนำให้ผสมเข้ากับกองหลังก็คือ คามูชิ นี่นะครับคามูชิ นะครับตัวคามูชินี่เป็นตัวป้องกันและกำจัด นะครับเพลี้ยไฟที่ก่อปัญหาให้เกิดข้าวงอกได้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แมลงบัวนะครับสามอย่างนี้ที่คามูชินี่เก่งมากนะครับเราไม่ต้องไปฉีดแยกกันนะครับเราผสมเข้ากับกองหลังได้เลยนะครับเราได้ขายออกไปเยอะแล้วนะแล้วก็มั่นใจเลยว่าไม่มีผลกระทบกับหน่อข้าวและใบข้าวใดๆทั้งสิ้นสำหรับคามูชิเราผสมเข้ากับ กองหลังไปได้เลยนะครับ สำหรับคามูชิตัวนี้ครับหนึ่งซองเนี่ยบรรจุหนึ่งร้อยกรัม ใช้ได้ถึงสิบห้าไร่ นะครับหรือว่าสิบไร่ก็เข้มข้นอย่างมากแล้วนะครับนี่ก็คือ ตัวคามูชินะครับหนึ่งซองผสมฉีดได้ถึงสิบห้าไร่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบางคนจะมีนาสิบไร่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับมีนาอยู่สิบไร่ใช้กองหลัง สามขวด ไบโอเซฟเฟอร์หนึ่งขวดแล้วก็คามูชิ หนึ่งซองนะครับจะใช้ทั้งหมดหรือเก็บไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะเกือบครึ่งนะครับไม่ถึงครึ่งนะฮะก็สามารถเก็บไว้ได้เพราะว่าคามูชิซองเดียวเนี่ยนะครับได้ถึงสิบห้าไร่ในการป้องกันรักษาข้าวหัวงอกหรือข้าวใบแดงต่างๆนะครับนี่ก็คือ คามูชินะครับยาตระกูลนี้เป็นยาเม็ดนะครับการใช้ยาเม็ดนี่เกษตรกรต้องระวังอย่างหนึ่งเรื่องของการละลาย อันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะใครที่จะเอาไปฉีดในโดรนนะครับ ยาเม็ดที่ดีจะต้องละลายน้ำดีไม่มีตะกอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ยาเม็ดทุกชนิดเลยนะต้องระวังเรื่องการละลายนะครับแต่คามูชินี่ละลายน้ำดีมากหมดจดเลยนะละลายง่ายนะครับอันนี้ก็คือตัวคามูชินะครับนี่ เราสามารถผสมรวมกันได้เลยนะครับในการฉีดยาคุมเลนนี้หลังจากหว่านข้าวนะคุมเลนเนี่ยไม่เกินสามวันนะฉีดเลยนะครับไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นกับหน่อข้าวกับใบข้าวนะครับห้ามเกินสามวันอันนี้ต้องขอย้ำเลยนะครับเพราะถ้าเลยสามวันไปแล้วปุ๊บนี่เดี๋ยวผมจะแนะนำยาอีกตัวหนึ่งโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาการระบาดของหญ้าข้าวนกในฤดูกาลที่ผ่านๆมาเนี่ย สามวันหรือสี่วันนี่โดยเฉพาะสี่วันนะครับ หญ้าข้าวนกกับหญ้ากระดูกไก่หรือหญ้าก้องแขนหรือหญ้าแดงเนี่ยจะเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครฉีดสี่วันเนี่ยจะต้องผสมยาฆ่าไปด้วยเดี๋ยวจะเป็นยาอะไรเนี่ยติดตามในตอนต่อต่อไปนะครับวันนี้ก็เอาแค่คุมเลนนะครับกองหลังปลอดภัยต่อหน่อข้าวบวกเข้ากับมูคามูชิแล้วก็บวกกับไบโอเซฟเฟอร์นะครับเกษตรกรชาวนาท่านใดนะครับสนใจอยากจะสั่งซื้อยาชุดกองหลังบวกคามูชิไบโอเซฟเฟอร์ไปใช้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่ แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางของแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็เครือข่ายออนไลน์ไทยเจริญพาณิชย์ทุกเพจทุก Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของไอ้เต้าหนวดฮัลโหลการเกษตรของมหาสมบัติแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับแหกหมานการเกษตรของเฮียบอยนะครับแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาสาขาหลักอยู่ที่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ด ร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอจบการแนะนำยาคุมเลนไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Just think it through.